จะขอบไปแล้ว
นี่คือการกินซูชิแบบปกตินะครับ โดยการกินกับวาซาบิ แล้วก็ รู้สึกจะเป็นน้ำจิ้มอะไรสักอย่างผมไม่รู้จักเหมือนกัน แล้วสั่งชุด ซูชิมาเขาจะแถมน้ำจิ้มเนี่ยกับวาซาบิมาให้ ผมเป็นประเภทซาดิส ชอบกินวาซาบิมาก แล้วก็เป็นอย่างที่เห็นนะครับ ปกติเขาจะใช้ตะเกียบ แต่ผมลืมเอาตะเกียบมา ก็เลยกินซูชิแบบเถื่อนๆนิดนึง มือกินครับ แต่บางคนเขาก็บอกว่าคนญี่ปุ่นเขาก็กินอย่างเงี้ยเป็นปกติอยู่แล้วนะ แต่ทีนี้ หลายคนอาจจะ เคยกินซูชิแต่กับวาซาบิเท่านั้น ยังไม่เคยลองแบบ อื่น เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองแบบอื่น ซูชิประกอบไปด้วยข้าว และมีไส้ของมัน เหมือนข้าวเหนียวบ้านเราอะผมว่านะ ผมก็เลยเสนอ ไส้กรอกอีสาน นี่คือไส้กรอกอีสานตอนแรกว่าจะซื้อเป็นเม็ดนะครับ แต่แบบเม็ดเขาไม่มีขายก็เลยซื้ออันนี้มาแทนก่อน เรามาดูกันว่าไส้กรอกอีสานถ้ากินกับวาซาบิมันจะอร่อยหรือไม่ แต่กินธรรมดาคงไม่เท่าไหร่เพราะว่า แค่วาซาบิได้แค่นี้ กับไส้กรอกอีสานแท่งขนาดนี้ มันคงให้ อารมณ์ได้ไม่สูงมาก เราต้องใช้วาซาบิแบบหลอด นี่นะครับเอาแบบหนักๆกันเลยจัดหนัก เดี๋ยววันนี้ก็ทดสอบกันนะครับเอาตัวเขาแรก ลองดูกันว่าการกินไส้กรอกอีสานกับ วาซาบิญี่ปุ่นจะอร่อยหรือไม่ เดี๋ยว เฮ้ยแก่ไงวะ เฮ้ยกับทีมงาน พอดีมีสตาฟนะครับจ้างมา
แกะไงวะเนี่ย
แพง
โอ้นี่ครับ
ทีมถ่ายทำระดับโลกเลยนะครับ เราจะมาลองกันว่ามันจะอร่อยหรือไม่ ก่อนอื่นก็ใส่น้ำนี่ลงไปก่อน วาซาบิเราก็ใส่แบบเล็กน้อยก็พอ
อันนี้เล็กน้อยนะครับ
ครับ ก็ไส้กรอกให้มันใหญ่ครับเราต้องเพิ่มปริมาณนิดนึง แล้วก็คนให้เข้ากัน เรามาดูกันว่า ไส้กรอกอีสานกับ วาซาบิจะอร่อยหรือไม่ มา พร้อมนะครับ เอาเลยนะครับ เมื่ออีสานบ้านเฮา มาเจอกับญี่ปุ่น จะเป็นอย่างไรโปรดติดตาม ซับหลาย โออิชิสุดๆคุณก็ลองเองที่บ้านได้ ไส้กรอกอีสานกับวาซาบิ
ไปแล้ว